ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนทางบ้านเด้อ ฝากควบชอดถึงไปหา เอฟ ซี และท่านผู้ชมครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงยงอ่ะสิมา ว่านแหพี่น้องมาว่านแหเอาปลา เอาปลาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ นาแรงนาแรงนี่บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย มากินปลาสางแล้วพี่น้องมื้อนี้ มากินปลาอยู่สาเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลาเอาไว้ก็เลยสิมาว่านแหเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ลุงยงเนี่ยมาว่านแหครับพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ มือต้นไหนเนี่ย ฮุบ โอ้ย แหกับว่านบ่ออกพี่น้อง โอ้ โอ้ต่ำอยู่พี่น้องท่านผู้ชม ต่ำตึกตักตึกตักอยู่แต่ว่าจะได้ถึงบ่ได้เนาะ ออกแล้ววะ
ปลามันใหญ่กว่าอันนั้น
นี่ก็แหได้พี่น้องออกได้พี่น้องลูกย่องว่า ตำอยู่ก็บ่ถึก พี่น้อง ว่าตำอยู่ก็บ่ถึกได้พี่น้องท่านผู้ชม ย่องจะวานไหมเนาะ ย่องจะวานไหม
บ่ได้จ้อย ปลา แม่งเพื่อมองกูไปอ่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เพื่อมองกูไปสากับน้อแบบนี้นะ มีท่านนั่นปากคอเหรอเนาะ
โอ้ต่ำอยู่พี่น้อง ต่ำคักอยู่เลยพี่น้องเต้าบ่อยู่
ไงไงกูมองไปไงไงกูปลา ไงไงกูปลา
โอ้อีดี อันนี้ก็ป่า
เนี่ยมัน โต โตหมอนกูเนี่ยมันจังเลย
โอ้ โอ้ตัวหนึ่งพี่น้องคุณผู้ชม ตัวหนึ่งบักนี่เลยพี่น้อง พี่น้อง ปลาตัวบักง่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตัวหนึ่ง ปลาอัน ตัวงามตัวอ้วนเยอะเนาะพี่น้องคุณผู้ชม มา ไอตัวดึงแล้ว ครับพี่น้องลุงยงก็ให้ลุงเพิ่นใส่ลุงของลุงยงอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องท่านผู้ชม ลุงของลุงยงอีกทีหนึ่งอันเพิ่นใส่ม่องไว้ อ่าลุงยงจะมายกมายามให้พี่น้องเบิ่งเนาะท่านผู้ชมโอ้ยพี่น้องท่านผู้ชมเนาะ โอ้ พี่น้องนี่ตัวงามพี่น้อง ถือม่องเนาะพี่น้องท่านผู้ชม ถือม่อง ถือหลายพี่น้องถือหลายพี่น้อง ปลามีตัวงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เรื่องยกให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ซุ่มกล่องมาเนี่ย พี่น้องผู้ชมถึกหลายเนาะ อ่ะลุงยงจะหาแนวไปใส่ก่อนเอิ้น ให้เพิ่นหาแนวมายามก่อนพี่น้อง
ช่วงว่านหรือว่าบ่ผูกเลย ว่านมันเทียละยี่สิบพุ่น ก็สิบกว่าตัว
เด็กตัวหนึ่งพี่น้องท่านผู้ชม
โอ้
นี่พี่น้องลุงเพิ่นกัน กำลังอัน กูม่วงเนาะพี่น้องเอาซุ่ม ซุ่มให้ให้ลุงแน่นั่นโอ้ พี่น้องต้องต้องย่อใส่กันได้พี่น้องอัน ม่องสิรู้ โอ้พี่น้องท่านผู้ชม ม่องสิรู้เนาะพี่น้องท่านผู้ชมโอ้คักคักพี่น้อง เป็นปลาตะเพียนเลยครับ เป็นปลาเหนียวอ่อน ลุงยงจะเอาไปก้อยพี่น้อง กินน้ำกันกับลุงยงเด้อลุงยงจะเอาไปก้อยอันนี้ เวลาตอนเช้าเนาะพี่น้องตอนเช้า มาเอาปลาสากไปกินเนาะพี่น้อง
โอ้ใส่ไหม
ใกล้ทอดสงกรานต์แล้วพี่น้องเลยมาเอาปลาขึ้นไปกินเนาะ โอ้ มาลุงตุ้งติ้งเถอะเนาะ โอ้ กลับมา
ยกขึ้นยกขึ้น
เอา
สีห้วยซะนี่
โอ้
ยกบ่ได้เลย
บ่ยกใส่กันบ่ได้พี่น้อง สิรู้พี่น้องนักปลา โอ้
มันก็นะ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 
ครับพี่น้องท่านผู้ชม เป็นก้อนเลยเนาะพี่น้อง
กูบ่ถือ มึงนายกเงียบบอก
เอา
กูบ่ถือบ่ได้ดิ
ปลาตกใส่ดินพี่น้อง
ตกลงตกมันนี่ม่วงแล้วเกี่ยว ห่างนี่แหละ
โอ้
ปวดปวดไป
เอา เป็นก้อนก็ต้อง
เออ ไอ้ตาคือเปียก
โอ้ นี่ตัวอ้วนนะพี่น้องท่านผู้ชม นี่ตัวอ้วน เป็นปลาตะเพียนปลาเนื้ออ่อนเนาะ ครับพี่น้องผู้ชมมึงเลี้ยงกินเอาพี่น้องคันเรียนหามาแล้วก็ ปลาอยู่น้ำ ห่วยน้ำหนองน้ำเสียวน้ำเสียวก็
ไปแล้ว
กับว่าไข่มีเนาะพี่น้องน้ำบ่คอดแล้ว
ตาจับโบโบ
ก็มากินปลาอยู่สระเนาะพี่น้องท่านผู้ชม มาลาลามาปดใส่กันนะ
บดตรงไหนบดตรง
ปดออกปดออกลูก
มันจิกา
ว้ายว่าเป็นแนวกัดดอกปลา กัดจังไหน
ปลามันกัดเป็นไง
โอ้หนาวว่ะ
ลุงยงเอาไปก้อยพี่น้อง ไอ้ของสงกรานต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ ได้หลายโลดอกพี่น้องเอาลุงยง สิเขาเมื่อบ้านเนาะพี่น้องไปก้อยเนาะคลิปนี้ก็ ขอหยุดซ้ำนี้เนาะครับเนาะฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับลุงยงเด้อครับเด้อทางเพจทาง YouTube เนาะ เอาสุดท้ายนี้ลุงยงก็สิขอลาพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง